สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพามาชมบอนสีสีแดงนะคะ ที่อยู่ในตู้นี้นะคะท่านผู้ชมดูค่ะ มีความเป็นสีแดงทั้งตู้นะคะ เป็นบอนไทยเก่าโบราณของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเล่นบอนเนี่ย บางทีอาจจะสับสนว่าอุ้ยแดงเหมือนกันหมดเลย ทีนี้ อาจจะแยกยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยบอนแต่ละชนิดนะคะ ถึงจะมีสีแดงไปทางในโทนเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเราได้คลุกคลีอยู่กับเขาไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นอันแรกนะคะ เป็นบอนสีนางพลิ้วนะคะ นี่ค่ะ นางพลิ้วนะคะ สังเกตได้ว่าใบเขาเนี่ยจะมีความแดงเข้มมากกว่าตัวอื่นๆนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่านางพลิ้วนะคะ มีความ แบบ โค้งมนนะคะ แล้วก็แหลมๆเนาะ เห็นไหมคะ ใบก็จะมีการเหมือน ม้วนๆนะคะ นี่ค่ะ สีแดงเข้มๆเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายซูมให้ดูแต่ละใบ นี่ค่ะบอนสีนางพลิ้วนะคะ ขอบใบสีเขียวเข้มเนาะ พื้นใบเนี่ยสีเขียว พื้นใบสีแดง แดงมากกว่าตัวอื่นเนาะ ถ้าเทียบกับบอนสีบุรีรัมย์ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็ยังเข้มกว่าด้วยซ้ำนะคะ นี่ค่ะ ตัวแรกนะคะ นางพลิ้ว ตัวต่อไปคือบอนสีพระรามนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะคล้ายกับพวกกุมภกันเนาะ แต่บางทีเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะแยกง่ายนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมดูตัวนี้คือพลักษ์นะคะ ใบเขาจะมีความยาว จะมีเส้นตรงกลางเห็นไหมคะ เป็นรอยตรงกลางนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นกุมภกันเนี่ยใบเขาจะมีความหยักนิดหน่อย แล้วก็ยาวๆนะคะ มีความเหมือนแบบ งอๆโค้งๆอะเนาะ อันนี้คือกุมภกันนะคะ แต่ถ้าตรงนี้คือพระรามเห็นไหมคะ ใบเขาจะยาวๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถัดออกมาตัวนี้นะคะ คือบอนสีสีบุรีรัมย์นะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาจะมีความแหลมแล้วก็มีความกัดเนาะ กัดตรงสะโพกอะนะคะ สะโพกเขาจะมี กัดออกเขียวๆหน่อยนะคะ เปิดๆหน่อยนะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นบอนสีสีบุรีรัมย์ทั้ง3ต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะเดี๋ยวฝ้ายซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ตอนวัยรุ่นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอแก่ต้นเข้าไปหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอข้าม มาทางฝั่งคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นพรหมฤาษีนะคะ ก้านจะแดงนะคะ แต่ถ้า นี่เห็นไหมคะ ก้านจะเป็นสีออกแดงๆหน่อย ถ้ามัคควานรังสรรค์ตัวนี้นี่ก็จะเป็นก้านไม่แดงเนาะ เนี่ยค่ะต่างกันอยู่เนาะ ถัดไปตัวนี้ค่ะ คือบอนสีนางกิริณีนะคะ เป็นบอนตับนางสงกรานต์นะคะ ประจำปี 2565 ด้วยนะคะ ใบเห็นไหมคะเขามีความกัด เนาะเอกลักษณ์นะคะ กระดูกเอยมีทั้งสีไข่สีเขียว แล้วก็ ใบเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับสีบุรีรัมย์เนาะแต่ก็ไม่ได้เหมือนนะคะ มีความต่างกันอยู่นะคะ โหฝั่งนู้นก็มีหลายตัวเลยนะคะต่อไปสักกะนิมิตค่ะ บอนสีสักกะนิมิตนะคะ พื้นใบสีแดงทั้งใบเห็นไหมคะ ขอบใบสีเขียวหน่อย แล้วก็จะกัดจุดสีขาวนั่นเองนะคะ นี่คือบอนสีสักกะนิมิตนะคะ เป็นหนึ่งในบอนแผลงจากมัคควานรังสรรค์นะ ฝั่งนู้นก็มีเนาะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ สีแดง สำหรับใครที่ชอบสีแดงนะคะฝ้ายนำมารวมกัน อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ภาพก็คือนี่ค่ะ โอ้ สวยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบอน ไทยของเรานะคะ สีแดงนะคะ ในตู้นี้นี่ก็มีกว่าเกือบ น่าจะ10กว่าชนิดเกือบ20ชนิดได้นะคะ ฝั่งนู้นจะมีพระยาพันวัง เห็นไหมคะ เขาจะกัดจุดสีขาวเห็นไหมคะ ใบลักษณะสวยนะ พระยาพันวังนะคะ นี่ค่ะ สวยมากท่านผู้ชมชอบพันธุ์ไหนเป็นพิเศษกันไหมคะ นี่ค่ะ คอมเมนต์บอกฝ้ายได้นะ นี่นะคะ อันนี้คือบอนสีในตู้สีแดงสวยมาก ป้าเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูฝั่งคันนู้นนิดนึง เป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ที่เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้คือบอนสีเท้าพันตานะคะ คือจุดเขาจะเป็นสีแดงนั่นแหละนะคะ นี่เห็นไหมคะ เท้าพันตา นะคะ ถ้าถัดออกไปตรงนู้นคือบอนสี กุมภกันนะคะ นี่คือกุมภกันเนาะ ในตู้ก็สวยมากตู้สอง แล้วก็บอนไทยเก่าก็จะมีอีกตู้สีนู่นนะคะ ตู้นี้นะคะมีพวกเกาะเกตนพเก้านะคะ เจ้าจักรพรรดิเนาะเดี๋ยวฝ้ายให้ดูคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นบอนสีในตู้ที่2นะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปพร้อมกับบอนสีแดงๆในตู้เลยนะคะ นี่ค่ะ โตเร็วมากนะคะท่านผู้ชมที่เคยเห็น ตอนที่ยังไม่เยอะขนาดยังไม่โตขนาดนี้นะคะ น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ ตู้นี้จริงๆมีความลึกด้วยนะคะ เพราะเราขุดดินลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เราขุดเผื่อนะคะ เพราะว่าเป็นแม่พันธุ์เนาะเราก็จะทำไว้ให้ เขาได้มีความสูงนะคะ นี่สวยมาก อันนี้พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เนี่ยใบจะหนาหน่อยละนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ใบจะหนาหน่อยละนะคะ